dragon ball Z dokkan battle。
สวัสดีทุกคนนะครับ ในวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Dragon Ball Z Dokkan Battle กันนะครับ เดี๋ยวรีบเข้าหน้ากาชากันก่อน ก็ในวันนี้เราจะมาเปิดตู้ฉลองครบรอบ เก้า ปีกันนะครับ คือที่จริงตู้มันก็มาเป็นอาทิตย์แล้วแหละ แต่ว่าช่วงนี้ผมยุ่งมากก็เลยเพิ่งจะมีเวลามาเปิดนะครับ ก็เลยระหว่างช่วงเวลาที่ผ่านมาก็แก้ขัดความอยากไปพลางๆด้วยตู้ตั๋วฟรีอันนี้นิดหน่อยนะครับ ก็เดี๋ยวจะขึ้นผลประกอบการให้ดูแบบเร็วๆขำๆกันนะครับ โอเค ก็สำหรับตู้ฉลองใน part หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็จะเริ่มกันด้วยโบลี่กับโกจิต้านะครับ แยกตู้กันอย่างนี้ จาก Dragon Ball Super Hero เอ้ย Dragon Ball Super Broly นะครับ ซึ่งอันที่จริงเนี่ยผมควรจะ hype กับฝั่งโกจิต้ามากกว่านะ แต่ว่าด้วยความที่เรามี แอล อาร์ โกจิต้าตัวนี้มา สอง ตัวแล้วนะครับ แล้วก็มี ยู อาร์ ด้วย เพราะงั้นภาพไม้ตายมันก็เลยจะซ้ำๆกับของเดิม มีปรับเพิ่มนิดๆหน่อยๆ แล้วก็มีท่า original ที่ใช้พลังจากมือสองข้างมารวมกันเพิ่มเข้ามานะครับ กลับกันตัวโบลี่อันนี้เนี่ยเพิ่งจะมี แอล อาร์ ใช่ไหมครับ ถ้าไม่นับที่มันเป็นโบลี่กลุ่มอะนะ มันก็เลยดูเด่นกว่านะครับ แล้วก็เห็นมีคนบอกว่ามันเล่นง่ายกว่าด้วยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยผมตั้งใจจะมาเปิดตู้โกจิต้าเนี่ยรอบหนึ่งก็คือสี่ multi นะครับ แล้วก็ตู้โบลี่เนี่ยสองรอบแปด multi คือจะออกไม่ออกก็ช่างแล้ว เพราะว่าเรายังมี part สองรออยู่นะครับ ซึ่งมันเป็นใครไม่รู้ เกิดมันเป็นโกฮังบีสขึ้นมาแล้วไม่มีเพชรเปิดเนี่ย โอ้โห หงอยเลยนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยผมว่าคนน่าจะ hype กว่าด้วยแหละเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตู้โบลี่นะครับ เดี๋ยวไปส่องข้างตู้กันหน่อยว่าผมยังขาดตัวไหนบ้างเนาะ โอเค ก็ตัวนี้เลยตัวใหม่นะครับ โบลี่ อย่างเท่เลย หนึ่ง ต่อไป ฟรีดนี่ก็ตัวใหม่นะครับ เป็นระดับ ยู อาร์ สามัสนี่ผมก็ยังไม่มี อ่า ก็อันนี้ก็ดี อันนี้มีแล้วเนาะ อันนี้เหมือนจะขาดอันนึงจะครบร้อยมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ คูลเลอร์ อันนี้ก็แน่นอนว่ามีแล้ว อันนี้ก็มีแล้ว มีแล้ว มีแล้ว อันนี้ไม่ต้องมา <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ เป้าหมายของเราในตู้นี้หลักๆก็คือ โบลี่ใหม่กับสามัสนะครับ เจฟีนี่แล้วแต่ตามสบาย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยที่โบลี่นะครับ เฮ้ย เหมือนจะเริ่มไม่ค่อย <laughs> เหมือนเปิดไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ นั่น แต่จริงๆสองตู้นี้ผมไม่ค่อยซีเรียสมากจริงๆนะ เพราะว่าไม่รู้ รู้สึกมันไม่ค่อย ไม่ค่อย hype มากเท่าไหร่ อยากรอดู part สองแล้วเนี่ย แต่ตอนนี้ที่เอาถ้าถ้าถามว่าตัวอะไรที่ผมอยากแบบ ให้มันเข้าเกมแล้วอยากเปิดได้มากสุดก็คือคู่ อ่า ไอ สีแดงสีน้ำเงินมันชื่ออะไรนะ ของ ซูเปอร์ฮีโร่อะที่เป็น Android อยากได้ตอนฉากที่มัน ขึ้นไปบนฟ้าแล้วมันบินลงมาใส่เซลแม็กมากเลยอะเท่มาก ผ่านไปแล้วนะครับ ไม่ได้อะไรเลยนอกจากรีเบียนตัวหนึ่งซึ่ง น่าจะครบร้อยไปแล้วแหละ อ่ะ ไป อืม คนเดียวโดดๆ อืม ป๋า ป๋านี่ได้จนไม่รู้จะได้ยังไงละตัวนี้ ครั้งที่สาม อืม ผมดำเหรอ โอ้ เน่า อื้อหือ ป๋าอีกแล้ว อ่ะ ครั้งสุดท้ายของรอบแรก เร็วมาก แป๊บเดียวเพชรหายไปแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ เม็ด เอ้ย หัง ทำไม <laughs> ทำไมไม่มากับพิโกโล
終わりだ。
โอ้โอ้นานนานหึ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ผมเฮ้ยเฮ้ยอันนี้ผมไม่เคยเห็น ไอ้โบลี่ออกมาอย่างนี้นี่นี่ผมดู คนอื่นเปิดมาเยอะมากไม่เคยเห็นแอนิเมชันนี้เลย เฮ้ยเพิ่งเคยเห็น ต้องมาแล้วแบบเนี้ย จริงปะเนี่ย ลา ลาดิส เอ้ยลาดิสเขียวมีหรือยัง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเช็ค เฮ้ยอยู่ไหนอะ <laughs> มาจริง โอ้โห โอ้ เฮ้ย ไอแอนิเมชันแบบเมื่อกี้ผมไม่เคยเห็นจริงคือผมดูหลายช่องเขาเปิดมากเลยไม่เคยเห็นเลย โอ้มาแล้วนะครับ โบ โบลี่ เย่ เดี๋ยวนะนะไอมียัง อ๋อมีแล้วนี่หว่าโถแสดงว่าไอ้นั่นสีเหลืองแน่เลยที่ยังไม่มี โอ้ เรียบร้อย โอเค ไป มาตู้นี้บ้างนะครับ เดี๋ยวส่องข้างตู้ก่อน อ่าก็มีโกจิต้าสุดหล่อนะครับ อืม ทรังตัวนี้ผมก็ยังไม่มี โกฮังตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับ อ่าเมทัลคูลเลอร์นี่มีแล้ว อ่านี่โบลี่มีแล้ว อ่าก็อตตัวนี้เอ้ยไม่ไม่ใช่ ยู ไอ ตัวนี้ก็ยังไม่มีนะครับ อันนี้มีแล้ว บาดักพารากัส คูลิลิน โอเคประมาณนี้ก็ยังไม่มี อยู่ สามสี่ ตัวของตู้นี้นะครับ โบลี่มาแล้วโกจิต้า นายอย่าน้อยหน้า let's go หัง โอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพิ่งเริ่ม หืมปิโกโล เอ๊ครั้งที่หนึ่งผ่านไป อืมเบจิต้ามา ฟิลไหม โอเค ห้า แต่นี้มันไม่การันตีนะ ก็ต้องลุ้นกันนะครับ อืมเดี๋ยว หน่วยกีนิวแม่งมาครบทุกคนเลยปะเนี่ย ใครอะ สีฟ้า เฮ้ย แอล อาร์ เฮ้ย เฮ้ยอันนี้ผมยังไม่มี โอ้โอ้อยากได้อยากได้ โอ้โหแจ่มเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวล็อกก่อน ไปต่อ เออมาแล้วพาพิโกโร่มาด้วยแล้ว ฟิล ไม่ฟิลแฮะ โอ้ แค่คันก๊อตเองเหรอ อ่ากระจกแตก อ่า ปะฟุปะฟุ เอ๊ะปกติเมื่อกี้ผมหัวดำเหรอ จำไม่ได้ หัวทองมีกระจกแตกด้วยเหรอ อ่า เมทัลคูลเลอร์ อืม สีเขียวใช่ไหมตัว ยู ไอ เฉย โอเค ได้เมทัลคูลเลอร์มาเพิ่มนะครับ มาเมื่อกี้โบลี่เขามาใน step นี้เราอย่าน้อยหน้า นะโกจิต้า อ่าเบจิต้ามา ฟิลไหม โอ้ ถ้าทางจะเน่าแฮะรอบนี้ อืม ปัง บู โอเค ก็ ที่จริงผมจะต้องไปเปิดตู้โบลี่อีก อีกรอบหนึ่งเนาะ แต่เนื่องจากว่าโบลี่มันมาแล้ว เพราะงั้นผมจะโยก สิทธิ์นั้นมาที่โกจิต้านะครับ มา งั้นเรามาลุ้นโกจิต้ากันต่อ อีกสี่มันติจะมาไหม คูริลิน ทรัง หัวดำ ว้า ยังไม่มีขึ้นบลูเลยนะเนี่ย ยังไม่เห็นเลย อืม ท่านบิล สีม่วงเหรอ อ่า อืม อ่า ทำไมโหลดนาน อ๋อ โอเค ไปกันต่อ เฮ้ย โหลดนานงี้ต้อง นาน โหลดนานงี้ต้องมีอะไรซะแล้ว
これで終わりだ。
โคเรดิโอริดาจริงหรือเปล่า ไป ขึ้นบลู เอ้า นาน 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 อย่างนี้ นานอย่างนี้ อย่านะ จะมาไหม เกรซไซยาแมน โอ้ย ลุ้น ลุ้น เหมือนซาตานขี่บูแล้วมันนานด้วยอ่ะ เอ้ย เดี๋ยว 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 มึงเหรอ ไม่น่าใช่นะ ซาตานขี่บูกับนานๆ ไม่น่าใช่มึงสองคนนะ อ๋อ จริงเหรอ หุย โอเค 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 ได้อยู่ ไอ้คู่นี้ผมมีวะ อ๋อ คู่นี้ผมมีแล้ว แต่ว่า แอล อาร์ สองตัวนี้ยังไม่มี โอเค แอบ โอเค โอเค ได้ได้ พอให้อภัยได้อยู่ มา เหลืออีกสองมันตินะครับ ท่านบิว แต่ หัวดำ โอเค Thank you Dragon Ball โอ้โห จบแล้ว <laughs> ไม่น่ามีอะไร หืม ไอ้แก๊ง แก๊งนี้มันจักรวาลที่เท่าไหร่อ่ะ สองเหรอ แต่แต่ไม่มีไอเนี้ย ผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมไม่มี อืม ดู ดูท่ามัน <laughs> อ่ะ ล็อกก่อน โอเค ครั้งสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูกันว่า โกจิต้าจะใจดีกับผมไหม โอ้โห ไม่ ไม่น่าละ <laughs>
これで終わりだ。
มีวิสนะ แต่ว่า เฮ้ย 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 นาน นาน โกจิต้า โกจิต้า please โอ้ ยัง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 มัน มันต้องไม่ใช่พารากัสสิ นานๆแบบนั้นอะ มันต้องไม่ใช่เพราะพารากัสสิ โอ้ย ลุ้นลุ้นลุ้น ขอเถอะ ขอเถอะ โอ้ย เถาไปไป <laughs> โอ้ เฮ้ย เดี๋ยว ไอ้นี่มันตัว ยู อาร์ ไม่ใช่เหรอ แอล อาร์ นี่ว่า <laughs> เชี่ย จบแล้ว น่าจะนานพอคู่ คู่เคลกับคาลิฟูล่าแน่เลย จริง ใช่ จบ โอ้ โอเค ก็เรียบร้อยนะครับ ทั้งหมด สี่ร้อยห้าสิบ เพชรตู้โกจิต้า ผมก็โอเคอยู่ประมาณนึงนะ ได้ทั้ง แอล อาร์ มานะครับ ส่วนตู้โบลี่ก็ โอ้ ตกใจมากนะครับ แต่ก็ได้มาแล้ว ก็สำหรับใครนะครับ อยากได้ตัวไหน อยากได้โบลี่ อยากได้โกจิต้า ก็ขอให้สมความปรารถนาทั้งสองอย่างนะครับ แล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมเหลือเพชรเอาไว้สำหรับ part สองกันด้วยนะครับ